เข้าเรื่อง กลุ่มอิควานุลมุสลิมีนนะฮะ อิควานุลมุสลิมีนนะครับ เป็นกลุ่ม ที่เกิดขึ้นในปลายสมัยของ คอลีฟะห์อุสมานียะห์ คอลีฟะห์อุสมานียะห์หรือระบบราชวงศ์คอลีฟะห์อุสมานียะห์ล่มสลายไปแล้ว ประมาณ ฮิจเราะห์ศักราชที่ 1324 นะฮะกลุ่มนี้สถาปนาโดย ฮัสซันอัลบันนาซึ่ง เขาพยายาม ที่จะ รวบรวมบรรดา คนที่เป็นมุสลิมทั้งหมดทั้งปวง โดยไม่แยกแยะ ว่าอะกีดะห์ของคนที่จะมาอยู่ในกลุ่มนั้น จะมีอะกีดะห์แบบไหนเป้าหมาย ของเขาสูงสุดนั่นก็คือการรวมพลให้มากที่สุดเพื่อที่จะกอบกู้หรือให้ได้ระบบของการปกครองระบบคอลีฟะห์กลับมา นั่นคือจุดเริ่มต้นของ แนวคิดของญะมาอะห์อิควานุลมุสลิมีนนะฮะ ในหนังสือมัวซูอะห์อัลมุยัสซะเราะห์ เขาได้พูดถึงกลุ่มญะมาอะห์อิควานุลมุสลิมีนว่าเป็นดะวะห์ซะลาฟียะห์ เป็น ดะวะห์ซะลาฟียะห์ เป็นการเรียกร้องแบบชาวสลัฟ ตอรีกะซุนนียะห์ มีแบบฉบับ มีแนวทาง แบบซุนนะห์ วะฮะกีกะซูฟียะห์ และข้อเท็จจริง เนื้อในของมัน ผสมผสาน แนวเชื่อแบบซูฟีไว้ วะไฮอาซียาซียะห์ เป็นองค์กรทางการเมือง เป็นญะมาอะห์ริยาฎียะห์เป็น ทีมกีฬา เป็น รอบิตะอิลมียะห์ซะกอฟียะห์เป็นสมาคมทางวิชาการและวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็เป็นชะริกะอิกติซอดียะห์เป็น บริษัท ประกอบธุรกิจและท้ายที่สุดก็เป็น ฟิกเราะห์อิจติมาอียะห์หรือว่าแปลเป็นแนวคิดสังคม ถ้าเรา พิจารณาดูดีๆแล้วนะฮะ ความเชื่อของอิควานุลมุสลิมีนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมเรา ในสังคมเราอาจจะมีคนที่มีความเชื่อแบบนี้ อยู่ แต่ไม่คิดว่าตัวเองนั้น เป็นอิควาน เพราะ ทุกคนก็อยากจะสถาปนารัฐ อยากจะกอบกู้รัฐอิสลาม ให้เหมือนกับบรรดาบรรพชนในอดีต เพราะฉะนั้นจุดแรกของญะมาอะห์อิควานมุสลิมีนเขาจะไม่สนใจเลยว่าคนที่จะมาเข้ารวมกลุ่มของเขานั้น จะมาจากหลากหลายความเชื่อ เพราะว่าตัวฮัสซันอัลบันนาเองเนี่ยนะฮะ เขาก็เติบโตอยู่ใน บรรยากาศของซูฟี นะฮะเขาเติบโตมาจากชายชาซิลียะห์ เขาเติบโตมาในกลุ่มซูฟี เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะมองกลับไป ในประวัติศาสตร์อิสลาม13ปีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อยู่ที่เมืองมักกะฮ์ ท่านไม่เคยอ่อนข้อ ให้กับมุชริก ที่จะยอม ผสมผสานความเชื่อ ระหว่างความเชื่อของมุชริกมักกะฮ์ กับอิสลามท่านไม่ยอมที่จะผัดกันเคารพสักการะ หรือผัดกันตอวาฟ วันละครั้งหรือวันละรอบท่านไม่ยอมท่านใช้เวลาบ่มใช้เวลาเรียกร้องสู่ ความเป็นอิสลามอย่างแท้จริงปรับเปลี่ยนบุคคลความเชื่อ ที่ไม่ถูกต้องสู่การเรียกร้องสู่พระเจ้าองค์เดียวเป็นระยะเวลา13ปีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูจุดเริ่มต้นของอิควานุลมุสลิมีนแล้ว ต่างจาก ความเชื่อหรือแนวปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะ เนื่องจากคงจะไม่มีเวลามากพอนะฮะอยากจะบอกถึงจุดเด่น ของอิควานุลมุสลิมีนซึ่งฮัสซันอัลบันนาเป็นผู้ที่วางไว้นั้นก็คือ เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเขาจะต้องพยายามออกจากความขัดแย้ง คือเรื่องที่ขัดแย้งเก็บไว้ก่อน มาสู่เป้าหมายใหญ่ก่อนคือการสร้างรัฐอิสลาม ให้ความสำคัญกับ การจัดระบบอย่างเป็น ขั้นเป็นตอนคือเขาจะใช้ระบบ การจัดการแบบระบบทหารมีอามีรมีกออิดมีผู้นำและคนที่อยู่ในอิควานก็จำเป็นจะต้องเชื่อฟังผู้นำให้ความเคารพต่อผู้นำในบางครั้ง อาจจะผู้นำที่เลยเถิดหรือฝ่าฝืนบทบัญญัติของอิสลามใช้แนวทางที่ไม่ถูกต้องกับอัลอิสลามก็จำเป็นที่คนที่อยู่ใต้ร่มเงาของญะมาอะห์อิควานมุสลิมีนนั้นจำเป็นจะต้อง เชื่อฟัง เพราะฉะนั้นถ้าจะวิเคราะห์ แล้วเนี่ยนะฮะ เราจะพบว่าจุดเริ่มต้นของอิควานุลมุสลิมีนนั้น มาจากการเรียกร้องไปสู่จิฮาด แต่การจิฮาดมันจะบริสุทธิ์มันจะสดใสได้ยังไงเมื่อการเรียกร้องนั้นยังมีหลักเตาฮีดที่มันหลากหลายปะปนอยู่นะฮะ ตรงนี้ขอให้เป็นจุดที่สำคัญว่าขอให้เรานั้น วิเคราะห์ให้ดีว่ากลุ่มที่จะเข้ามาอยู่ร่มเงาของอะฮ์ลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ด่านแรกถ้ายังไม่ผ่านเรื่องอะกีดะห์ ถ้ายังเราไม่กรอง เอามาตรฐานความเชื่อของบรรดาซอฮาบะห์เอามาตรฐานความเชื่อของ ซะละฟุสศอลิฮ์มาจับแล้วไม่ว่าความเชื่อในเรื่องของอัลกุรอานความเชื่อของตัวบทต่างๆจะต้องศรัทธาโดยไม่มีข้อแม้ อยากจะย้อนไปถึงประวัติศาสตร์ เมื่ออิสลามเผยแผ่กระจายกระจรออกไป ในยุคของท่านอุสมานบินอัฟฟานเนี่ยนะฮะ เหมือนกับยุคบ้านเราในปัจจุบันที่ส่งลูกหลานไปเรียนตามประเทศอาหรับบางคน 3-4 ปีกลับมาแล้ว สามารถที่จะออกฮุกกลมได้ ผมบอกนักเรียนที่โรงเรียนคลอง19ที่เรียนซะนวีไว้นะฮะผมบอกว่าการที่จะออกฮุกกลมอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่เรื่องเดาๆที่ ใครก็ได้จะไปออก โดยเฉพาะฮุกกลมที่เป็น ข้อตัดสินที่บรรดาซอฮาบะห์เขาฮุกกลมไว้แล้ว เพราะศาสนาอิสลามนั้น เป็นศาสนาที่เรียกว่าดีนุลฮายา อะกีดะห์ของเราเนี่ยนะต้องมีตลอด24ชั่วโมงขาดไม่ได้ เราละหมาดวันหนึ่งยังแค่5เวลา แต่อะกีดะห์หรือความเชื่อของเราที่ถูกต้องตามอะฮ์ลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ วันหนึ่ง24ชั่วโมงเราต้องเชื่อให้เหมือนบรรดาซอฮาบะห์เชื่อ เพราะฉะนั้นผมจะเตือนเด็กนักเรียนว่าเวลาฟัตวาโดยเฉพาะเรื่องของดุนยาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะฟัตวามั่วซั่ว ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ ต้นเดิมของมันเนี่ยมัน เป็นวิทยาการสมัยใหม่ ใครเป็นคนผลิตนะฮะ ก็คนที่ไม่ใช่มุสลิม เขาก็ใส่ โปรแกรมต่างๆแต่นี้คนที่ฉลาด ก็เอาแอปที่มันเป็นประโยชน์เอามาใช้ พอเวลาคนมาถามว่าผมเหมาะที่จะใช้โดยเฉพาะนักเรียนเหมาะที่จะใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนไหม ครูเขาต้องดูแล้วว่าคนนี้มันสามารถที่จะคุมตัวเองได้หรือเปล่า ถ้าคุมได้ฮุกกลมของเด็กคนนี้ก็คือคุณใช้ได้ แต่ถ้า เด็กเอาไปบอกว่าครูยาซิดบอกว่า โทรศัพท์มือถือใช้ได้ไม่มีพิษมีภัย ไม่ได้ เพราะเด็กบางคนไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองได้เพราะฉะนั้นฟัตวาที่เป็นรายบุคคลเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเขาฟัตวาให้คนนี้แล้วเราก็ไปหยิบเอามาใช้เพราะว่าสภาพสังคมของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน นะฮะ ตะกี้พูดถึงเรื่องของในสมัยของท่านอุสมานบินอัฟฟานเกิดฟิตนะห์ ขึ้น เพราะว่า ไม่เรียกว่าเป็นฟิตนะห์เขากลัวว่าจะเกิดฟิตนะห์แค่เรื่องของการอ่านอัลกุรอานไม่เหมือนกันอาจารย์อับดุลลอฮ์เพราะว่าคนที่อยู่ที่เมืองอิรักนั้นเขาจะอ่านอัลกุรอานตามแบบอ่านกุรอานของ อับดุลลอฮ์บินมัสอูด ชาวเมืองชามจะอ่านกุรอานตามแบบฉบับของอุบัยอิบนุกะบและคนอื่นๆก็จะอ่านตามอบีมูซาอัลอัชอะรี เผอิญว่าที่เมืองชามเนี่ยนะฮะ ท่านฮุซัยฟะห์บินยามานได้ไปร่วมสงครามแล้วก็เห็นว่ามีการอ่านกุรอานที่มันหลากหลาย ก็กลัวว่า มันจะเป็นเหตุให้มุสลิมนั้นเกิดความแตกแยก ท่านฮุซัยฟะห์บินยามานกลับมาหาท่านอุสมานบินอัฟฟานที่เมืองมะดีนะห์มาบอกว่ายะอามีรัลมุอ์มินีน อัดริกฮาซิฮิลอุมมะห์ ให้ท่านนั้นตามทันหรือไปยุติประชาชาตินี้ ฟีอัมริลกิรออะห์ในเรื่องการอ่าน เพราะเกรงไปว่า จะเกิดความแตกแยกจะเกิดความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในคัมภีร์อัลกุรอาน ในบรรดาคัมภีร์เหมือนกับ ที่ชาวยะฮูดและนอซอรอ เกิดความแตกแยกกันในคัมภีร์ ท่านอุสมานบินอัฟฟานนี่คือความฉลาดความหลักแหลมของท่าน ท่านก็สั่งให้ ซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ไปหาท่านฮัฟซอฮ์ท่านหญิงฮัฟซอฮ์ แล้วก็ไปขออนุญาตเอามุสฮัฟ คือเล่มที่อยู่ท่านหญิงฮัฟซอฮ์นั้น มาแล้วก็มาทำการคัดลอกให้เป็นฉบับเดียวกัน แล้วก็เอาตัวที่คัดลอกนั้นส่งไปตามหัวเมืองต่างๆแล้วก็ประกาศเป็นกรอดเป็นกฎว่าให้ยึดการอ่านแบบ การอ่านแล้วก็การเขียนที่เราเรียกว่ามุสฮัฟอุสมานแล้วท่านก็สั่งเผา ที่เหลือที่มันไม่เหมือนกับมุสฮัฟของท่านหญิงฮัฟซอฮ์นะฮะ แล้วเรามาดูว่าในปัจจุบันในสังคมเราเนี่ยนะฮะ อะไรที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่ออัลกุรอาน อะไรที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่อกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ อะไรที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่ออิสลามที่แท้จริง เราผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จริงๆเนี่ยนะฮะจะต้องออกมาปรับปรุงออกมาชี้แจงออกมาแก้ไข สิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ก็เหลือเวลาอีก นิดนึงนะฮะอยากจะ สรุปข้อแตกต่าง หรือหลักการของอะห์ลิสซุนนะห์ กับอิควาน สักเล็กน้อยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะ เราอย่าคิดว่าชีอะห์นั้นมีหลักอัตตะกียะห์ อย่างเดียว ในกลุ่มอิควานเนี่ยนะฮะเช่นกัน มีหลักนี้อยู่ เรียกว่าอัตตะกียะห์ เขาจะออกมาพบปะเราด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม คำพูดที่มันสวยหรู เพื่อที่จะ ชักจูงเรา เชื้อเชิญเราให้อยู่ในกลุ่มอิควานุลมุสลิมีน และเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เขาทราบว่าเราเนี่ยไม่เล่นด้วยกับเขา เขาจะผละตัวออกจากเราแล้วก็จะ ว่าเรานั้นเป็นบอล เป็นผู้ที่หลงทางเป็นมุบตะเดียที่ไม่เห็นด้วยกับหลักการของเขาแต่ อะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เรื่องของตะกียะห์ไม่มีจะต้องโปร่งใส จะต้องเผยแผ่กิตาบุลลอฮ์ทุกอนูทุกซอกทุกมุมอะไรที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะต้องเอามายึดถือและจะต้องยอมรับแล้วก็ปฏิบัติโดยปราศจากเงื่อนไข ประการที่สองฮัสซันอัลบันนาเขาได้วะซียัตได้สั่งเสียอัตบะ สานุศิษย์ คนที่อยู่ในแนวของเขาให้ อย่าเข้าใจกุรอานยกเว้นกุรอานที่เขาเขียนไว้ หรือมุรชิดของเขาให้คำอธิบายไว้ แต่อะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ กลับเข้าใจอัลกุรอาน ตามความเข้าใจของ ซะละฟุศศอลิห์ เราจะไม่แปลกุรอานโดยอารมณ์เราจะไม่แปลกุรอานจากคนที่ไม่ใช่อะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เพราะฉะนั้น มุฮัมมัดอับดุลวะฮาบ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาหรือผู้ฟื้นฟูซุนนะห์ในสมัยหลังเนี่ยนะฮะท่านได้บอกว่า คนที่อามคือปุถุชนธรรมดาเนี่ยฮะ ไม่เหมาะ หรือถ้าอยากจะเข้าใจนูซูสแล้ว จำเป็นจะต้องรูจูอิลาอะห์ลิลอิลม์ อยู่ดีๆเรามาอ่านจากกุรอานที่เป็นฉบับแปลเราต้องเข้าใจคำว่าตัรจุมะห์คือการแปลอัลกุรอานกับการตัฟซีรคืออธิบาย กุรอานมีทั้งที่เป็นมุฮกะมะห์ คือมันชัดเจนไม่ต้องการคำอธิบาย ไม่ต้องการการตีความด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอามี เมื่อเวลาไม่เข้าใจอะไรกุรอานอย่าไปสังเคราะห์เอง ให้กลับไปหาอะห์ลุลอิลม์ ที่เขา อธิบายอัลกุรอานเหมือนกับความเข้าใจของบรรดาซะละฟุสศอลิฮ์นะครับ ประการที่3นะฮะ ที่เป็นจุดต่างอย่างมากมายของอะห์ลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์กับอิควานุลมุสลิมีนนั่นก็คือ กออิดะห์ข้อหนึ่งหรือว่ากฎข้อหนึ่งที่ฮัสซันอัลบันนาเนี่ยนะฮะเป็นผู้ที่ได้ตั้งไว้ก็คือ อัลฆายะตุตุบัรริรุลวะซีละห์ คือเป้าหมาย เป็นตัวกำหนดวิธีการ หรืออีกนัยยะหนึ่งที่ เราจะเห็นว่าความวุ่นวายที่มันเกิดจากกลุ่มอิควานุลมุสลิมีนก็ดีหรือกลุ่ม ดาอิชที่มันเกิดขึ้นใหม่ก็ดีเขาใช้หลักการของฮัสซันอัลบันนาตัวนี้ กออิดะห์ที่ว่าอัลวุซูลุอิลัลฆายะวะลาบิชัรริน การที่จะบรรลุถึงเป้าหมายนั้น จะใช้วิธีหนึ่งวิธีใดก็ได้แม้ว่าวิธีนั้นจะเป็นวิธีที่ชั่วช้าสามาน เพราะฉะนั้น อะห์มัดมุฮัมมัดชากิร ผู้รู้ ในยุค หลังเนี่ยนะฮะที่ท่านฮัสซันอัลบันนาเป็นชาวอียิปต์เขาบอกว่าฮัสซันบันนาเป็นคนแรก ที่ซันนะตอรีกอัลอิฆติยาลเป็นผู้ที่ คิดหรือค้นวิธีลอบสังหารขึ้นมาโดยท่านได้สังหารวะซีรดาคิลีก็คือ รัฐมนตรีกลาโหมท่านหนึ่งที่ผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นด้วยกับ กออิดะห์อันนี้จึงทำให้ความแตกต่างของญะมาอะห์อิควานุลมุสลิมีนนั้นห่างไกลกับ แนวทางของอะห์ลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์อะห์ลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เวลาเราจะทำงานหนึ่งงานใดเนี่ยนะวิธีของเราไปเอาวิธีจากไหน เราก็ต้องไปเอาวิธีที่มันถูกต้อง วิธีที่มันไม่ขัดกับกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์มาเป็นชูรูตมาเป็นเงื่อนไขมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นอะห์ลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จึง ไม่สามารถที่จะเข้าร่วม อยู่ในขบวนการของอิควานุลมุสลิมีนได้ในหนังสือ เล่มนี้เนี่ยนะฮะ ที่เป็นอนุสรณ์ของงานนี้เขาได้เขียนเนี่ย รู้ไว้ใช่ว่าเส้นบางๆระหว่างอิควานกับชีอะห์ซึ่งลึกๆแล้วเนี่ยนะฮะความสัมพันธ์ของหัวหน้าอิควานนั้นมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับผู้นำชีอะห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลา มีการปฏิวัติอิหร่านเนี่ยนะฮะอาจารย์อับดุลลอฮ์ ไม่มีผู้นำอิควานคนไหนออกมา ปฏิเสธเลยมีแต่จะกล่าวชมด้วยซ้ำว่าเป็นการปฏิวัติอัลอิสลาม โดยเฉพาะที่อาจารย์ฟริดบอกว่าเวลาเอามาเผยแผ่บ้านเราเนี่ยแพ้อิสลามเวลาเอาอิสลามมันพ่วงหางมานิดนึงเราก็มอบความเชื่อมอบสิ่งต่างๆให้โดยศิโรราบนะครับ ก็ เนื่องจากเวลามันหมดไปแล้วนะฮะ อยากจะบอกว่า ฮัสซันบัลนาเนี่ยนะฮะเขาแบ่งมนุษย์ ขอเวลาอีกสัก2 นาทีนะอาจารย์อับดุลลาห์
ครับเชิญนะ
เขาบอกแบ่งมนุษย์ออกเป็น4จำพวก มุมิน คำว่ามุมินของเขาเนี่ยนะฮะก็คือฮุมุลลซีนะอามานูบิดะวะติฮัสซันอัลบันนา มุมินคือผู้ที่ เชื่อผู้ที่ศรัทธาต่อแนวทางการเรียกร้องของฮัสซันอัลบันนาแล้วก็เข้าไปอยู่ในอัฎวียะห์ ไปอยู่ในญะมาอะห์ไปอยู่ในกลุ่มก้อนได้ชื่อว่าเป็นอิควานุลมุสลิมีน มุตรัดดิด คือคนที่ ยังไม่มีที่ยืน ยังไม่รู้ว่าจะไปทางกลุ่มไหนดี เขาจะเรียกกลุ่มนี้ว่ามุตรัดดิด นัฟอีก็คือพวกที่ไม่เข้าในญะมาอะห์ของเขาแต่จะเข้ามาเมื่อมีมัสลาฮะห์อยากจะใช้ประโยชน์จากคนกลุ่มนี้เอามาแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเขาเรียกว่ามุตะฮามิลก็คือกลุ่มที่ญะมาอะห์ที่ปฏิเสธทั้งจุมละตันวะตัฟซีลัน คือไม่รับหลักการทั้งใหญ่ทั้งเล็ก เขาจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่ามุบตะดิอะห์และก็ฎอลละเป็นผู้ที่อุตริเป็นผู้ที่ หลง นะฮะนั่นคือการแยกมุมินของฮัสซันอัลบันนาแล้วก็ สุดท้ายนะครับที่ฮัสซันอัลบันนา เขาตั้งไว้ก็คือหลักของอัลวะลาอัลวะบะรา บะลา วะลา วัลบะราก็คือการเป็นมิตรกันในอิสลามแล้วก็การเป็นศัตรูกันในอะห์ลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เขาจะมีกฎมีเกณฑ์ซึ่งถ้าจะพูดเรื่องนี้นะฮะ ต้องใช้เวลามีดุรูสต้องมีการอธิบายในกฎและรายละเอียด บางคนเนี่ยนะฮะไปโดยเฉพาะเรามุสลิมเนี่ยนะขอฝากไว้นิดหนึ่งว่าอยู่ในประเภทที่เรียกว่าอักลียาตเป็นชนกลุ่มน้อย การที่เราจะคบค้ากับคนที่ไม่ใช่มุสลิม คนกาเฟร ชาวพุทธ ถ้าเขาไม่ได้มาทำอะไรกับเรา ไม่ได้มาขัดขวางเรา ไม่ได้มาเหยียดหยามไม่ได้มาขัดขวางพิธีกรรมทางศาสนาของเราก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะมอบความรัก มอบ ความสนิทสนมในขอบเขตของอัลอิสลามคือไม่หลงไปกับประเพณีไม่ไปปฏิบัติตามประเพณีของเขาแต่ฮัสซันอัลบันนาเขาบอกว่าเขาจะต้องให้ความรักเฉพาะคนที่ยอมมาอยู่ในกลุ่มยอมมากลุ่มในญะมาอะห์ของเขาแล้วเขาจะไม่เป็นมิตรกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดและวิธีปฏิบัติของเขานะครับก็ ขอฝากเวลาไว้สั้นๆนะฮะความจริงแล้วนะครับ3เรื่องนี้นะฮะอยากจะ พูดวันละเรื่อง คือให้มันชัดเจนไปเลยว่าความจริงแล้วกลุ่มอิควานก็ดีกลุ่มชีอะห์ก็ดีกลุ่มดาอิชก็ดีเนี่ยนะฮะความจริงแล้วมันไม่ได้ต่างกันเลยบางทีในกลุ่มของดาอิชก็มีกลุ่มอิควานอยู่ด้วย กลุ่มของชีอะห์ก็จะมีอิควานที่คอยไปสนับสนุนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นญะมาอะห์อิควานเนี่ยนะฮะเป็นญะมาอะห์ที่ น่ากลัวเพราะว่าเขาใช้ชื่อว่าดะวะซะลาฟียะห์ เรียกร้องไปสู่แนวทางของสลัฟแต่เนื้อในของเขานั้นเขายึด กิตาบของเขาก็คือ ซิลาลกุรอาน ของซัยยิดกุตุบซึ่งตอนนี้นะทางการซาอุ ได้ข่าวว่าเรียกเก็บหมดแล้ว นะฮะซัยยิดกุตุบผมอยู่อียิปต์เนี่ยนะฮะเมื่อก่อนก็แปลกใจว่า หนังสือเล่มนี้หายากจริงๆเพื่อนที่อยู่ที่ คนปัตตานีหาหนังสือเล่มนี้กันจังเลยไปได้ที่มักตับที่ตอนตอผมอยู่ตอนตอ ไปได้ที่มักตับตอนตอผมเคยไปเข้ากลุ่มนี้อยู่พักหนึ่ง ไปละหมาดไป ผมถูกตามที่สถานีรถไฟ ไปละหมาดไปถือบวชไปอิอติกาฟ ต้อนรับดีมากเพราะว่าเขาใช้วิธี ทำดีใส่เรา เมื่อท้ายที่สุดนะฮะใครที่เข้ากลุ่ม อิควานุลมุสลิมีนจะต้องทำมุบายะห์ มุบายะห์ ว่าจะต้องเชื่อ สายเขาเชคเขากออิดเขา เราสังเกตว่าคนที่เป็นอิควานจะมีลูกน้องคอยห้อมล้อมคนนี้ถวายหัวเลยเพราะว่าให้ใบอาไว้แล้ว นะฮะก็ขอฝากว่า เรื่องนี้จำเป็นจะต้องพูดแล้วก็เชื่อว่าอาจารย์ฟริดก็ดีอาจารย์อับดุลลอฮ์ก็ดีได้เคยพูดในรายการผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ติดตามรายการอยู่เหมือนกันนะฮะก็ดูอยู่ภรรยาก็ดูอยู่แฟนผมก็จบคูเวตนะฮะก็มีกลุ่ม หลายๆกลุ่มที่ น่าจะ ร่วมกันได้ผมถึงบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นพิษภัยต่อหลักการเป็นพิษภัยกับกิตาบุลลอฮ์เป็นพิษภัยของซุนนะห์มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรายินดีที่จะยืนเคียงข้างเรายินดีที่จะอยู่ในญะมาอะห์ ที่เรียกว่าซะลัฟแล้วเราปรารถนาว่าแนวทางของเรานั้นจะเป็นกลุ่มที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าจะเป็นกลุ่มแห่งทางรอดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์